อย่าคำนึงถึงอดีตที่ผ่านไปแล้วด้วยอะไร ทั้งหวานชื่นขื่นขมระทมทุกข์ของปวงจิตที่ผ่านมา เหมือนสายน้ำที่ไหลไปแล้วไม่ยอมหวนกลับคืนมา อย่าห่วงใยถึงอนาคตยังมาไม่ถึง เพราะเราไม่สามารถจะรับประกันกับตนเองได้มืออื่นนี่สิมีบอ มันเป็นสิมับสบอจังน้อยนี้ว่าซั่น เพียงบอกว่าไม่พึงคำนึงถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทรามนพลูหาเย ผู้ใดเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลน พึงพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ คำนี้มีความหมายลึกซึ้ง อะไรล่ะคือธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า มันเกิดอยู่เดี๋ยวนี้ ธรรมนั้นแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่าง จึงเรียกว่าธรรม อันลมหายใจเข้านั่นก็ธรรม ลมหายใจออกนั่นก็ธรรม งาแม่งาแม่อยู่นี่ตั้งแต่เกิดจนป่านนี่บ่ทันได้เศร้าเมื่อยจักเทื่อนี่เฉพาะหน้านี่ฮู้มันเขา จึงว่าเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอยู่นี้ก็หันใจอยู่นี้อยู่หันก็หันใจอยู่หัน ไม่งอนแง่นคลอนแคลนพอกพูนอาการที่รู้อย่างนั้นไว้ความคิดเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้รู้มันขณะนี้ความคิดปัจจุบันนี้ ถ้าอย่างนี้ ก็จะเป็นผู้เข้าถึงปัจจุบันธรรม อดีตก็ไม่อยู่อนาคตก็ไม่อยู่ชีวิตจริงๆอยู่ในปัจจุบันนี้ ไม่ได้อยู่ที่อดีตไม่ได้อยู่ที่อนาคตเมื่อมาถึงปัจจุบันเห็นได้อย่างชัดเจน ก็จะไม่มีความทุกข์ เพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราไม่ค่อยจะอยู่กับปัจจุบันนั่งอยู่นี่พุ่นคืดเมื่อบ้านพุ่น คืดไปหาปีกายปีกรพุ่นคืดไปฮื้อศาสนาพุ่นก็มีเดียวเนี่ย เจ้าของนั่งจนเทินอยู่นี่มันหลักหนีจาก จักสิตายเมื่อไหร่ไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ว่าความตายจะมาถึงแม้พรุ่งนี้ เพราะเราไม่สามารถผัดเพี้ยนกับพระยามัจจุราชผู้มีเสนามากได้ เพราะฉะนั้น ผู้ใดเป็นผู้ไม่ประมาทเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตถมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนี มุนีเจ้าผู้สงบกล่าวเรียกบุคคลผู้มีความเพียร ไม่เกียจคร้านอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนว่าชีวิตเขาเป็นอยู่ได้แม้เพียงคืนเดียวราตรีเดียวก็มีค่าอย่างน่าชม